ในปลายปีมะโรงพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้านั้น สมเด็จพระนเรศวรดำรัสสั่งให้เจ้าพญาจักกีเป็นแม่ทัพคุมพลห้าหมื่น ไปตีเมืองตะนาวสี่ทัพหนึ่ง ให้พญาพระคลังเป็นแม่ทัพคุมพลห้าหมื่นไปตีเมืองทวายทัพหนึ่ง แก้ตัวที่ได้มีความผิด พวกข้าราชการที่มีความผิดครั้งเดียวกันก็ให้เข้ากองทัพไปด้วยทั้งสองทาง เมืองตะนาวศรีและเมืองทวายนั้นเคยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย พม่าชิงเอาไปเมื่อพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองตีได้กรุงศรีอยุธยา ด้วยเหตุนั้นพอมีโอกาสสมเด็จพระนเรศวรจึงให้ไปตีเอากลับคืน แต่เมืองทั้งสองนี้การปกครองผิดกัน เมืองทวายอยู่ต่อแดนเมืองมอญข้างเหนือเมืองตะนาวศรี ไพร่บ้านพลเมืองเป็นทวายชาติหนึ่งตั้งหาก การปกครองเคยตั้งทวายเป็นเจ้าเมืองกรมการทั้งหมด จึงเป็นแต่ขึ้นกรุง เหมือนอย่างประเทศราชอันหนึ่งไม่สนิทนัก แต่สวนเมืองตะนาวศรีซึ่งอยู่ใต้เมืองทวายลงมาต่อกับเมืองชุมพรนั้น ไพร่บ้านพลเมืองมีทั้งพวกเมงและไทยปะปนกัน และมีเหตุอีกอย่างหนึ่งด้วยเมืองตะนาวศรีมีเมืองมะลิดเป็นเมืองขึ้น ตั้งอยู่ริมทะเล เป็นเมืองท่าสำหรับเรือกำปั่นแขกฝรั่งไปมาค้าขายและขนสินค้ามาทางบกถึงกรุงศรีอยุธยาได้สะดวก เพราะฉะนั้นจึงตั้งข้าราชการไทยออกไปเป็นเจ้าเมืองตะนาวศรีอย่างเมืองพญามหานครแต่โบราณมา เมื่อพม่าชิงเอาเมืองทวาย และเมืองตะนาวศรีไปก็เอาแบบอย่างไทยไปปกครอง คือให้พวกทวายปกครองกันเองและให้ข้าราชการพม่าลงมาครองเมืองตะนาวศรีกับเมืองมะลิด เมื่อพม่าเจ้าเมืองตะนาวศรีได้ข่าวว่ากองทัพไทยจะยกไปตีเมือง ก็รีบบอกขึ้นไปยังเมืองหงสาวดี เวลานั้นพระเจ้าหงสาวดีก็กำลังกิ้วพวกท้าวพญาที่มาในกองทัพพระมหาอุปราชาว่า ปล่อยให้พระราชโอรสเป็นอันตราย จึงตัดสั่งให้ท้าวพญาเหล่านั้นคุมกองทัพลงมารักษาเมืองทวายเมืองตะนาวศรี เพื่อรบกับไทยแก้ตัวไหม แต่เมื่อคณะกำลังเกณฑ์ทัพอยู่ที่เมืองหงสาวดีนั้น เจ้าพญาจักกียกไปถึงเมืองตะนาวศรีก่อน ให้กองทัพล้อมเมืองไว้ พม่าเจ้าเมืองตะนาวศรีต่อสู้อยู่ได้สิบห้าวัน ก็เสียเมืองแก่เจ้าพญาจักกี สวนกองทัพพญาคังซึ่งยกไปตีเมืองทวายได้รบพุ่งกับข้าศึกที่ด้านเชิงเขาบรรทัดครั้งหนึ่ง ข้าศึกก็แตกพ่ายไป พญาพระคังยกกองทัพตามเข้าไปล้อมเมืองทวายได้ยี่สิบวัน พญาทวายซึ่งพระเจ้าหงสาวดีตั้งให้ครองเมืองเห็นจะสู้ไม่ได้ ก็ออกมาอ่อนน้อมยอมเป็นข้าขอบคันธสีมาของกรุงศรีอยุธยาอย่างเดิม เมื่อเจ้าพญาจักกีได้เมืองตะนาวศรีและเมืองมะลิดแล้ว ยังไม่รู้ว่ากองทัพพญาคังที่ไปตีเมืองทวายจะเป็นอย่างไง คิดวิตกว่าเมืองทวายอยู่ต้นทางที่กองทัพพม่าจะยกลงมา ถ้าพญาพระคังยังตีเมืองทวายไม่ได้ มีกองทัพเมืองหงสาวดียกลงมาก็จะถูกข้าศึกตีกระหนาบ จึงให้เกณฑ์เรือกำปั่นที่มาค้าขายอยู่ณเมืองมะลิด ได้เรือสลุปของฝรั่งลำหนึ่ง ของแขกสองลำ และเก็บเรือในพื้นเมืองมาแปลงเป็นเรือรบอีกร้อยห้าสิบลำ ให้พญาเทพอรชุนเป็นนายทัพเรือยกไปเมืองทวายทางทะเล และให้พญาศรีใส่นรงค์คุมพลพวกหนึ่งอยู่รักษาเมืองตะนาวศรี แล้วเจ้าพญาจักกีก็ยกพลสามหมื่นตามขึ้นไปเมืองทวายทางบก กองทัพเรือพญาเทพอรชุนยกไปทางทะเลถึงตำบลบ้านบ่อในแดนเมืองทวายปะทะกับกองทัพเรือสมิงอุบากอง สมิงพัตบะ ซึ่งพระเจ้าหงสาวดีให้ลงมาช่วยเมืองตะนาวศรีเป็นกองกองทัพหนึ่งต่างหาก มีเรือรบเรือบรรทุกรวมกันราวสองร้อยลำ จำนวนพลประมาณหมื่น ก็เข้ารบพุ่งกันที่ในทะเล สู้กันตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ยังไม่มีแพ้มีชนะกัน ถึงเวลาบ่ายลมตั้งคลื่นใหญ่ก็ทอดรอกันอยู่ทั้งสองฝ่าย ฝ่ายพญาคังเมื่อได้เมืองทวายแล้วก็คิดเป็นห่วงเจ้าพญาจักกีเหมือนกัน ด้วยไม่ได้ข่าวว่าจะตีเมืองตะนาวศรีแล้วหรือยัง จึงจัดกองทัพเรือมีจำนวนเรือรบร้อยลำกับพลทหารห้าพัน ให้พญาพิชัยสงคราม พญารามคำแหงคุมลงไปช่วยเจ้าพญาจักกีที่เมืองตะนาวศรี พอกองทัพออกจากปากน้ำเมืองทวายก็ได้ยินเสียงปืนทางทิศใต้ พญาพิชัยสงครามพญารามคำแหงจึงให้ขุนโจมจตุรงค์คุมเรือลาดตระเวนล่วงหน้าลงไปสืบ ได้ความว่ากองทัพเรือของไทยยกขึ้นมาจากทางใต้สู้รบอยู่กับกองทัพเรือพม่า พญาพิชัยสงครามพญารามคำแหงก็ยกกองทัพตีกระหนาบพม่าลงไปจากข้างเหนือ ฝ่ายพญาเทพอรชุนรู้ว่ามีกองทัพเรือไทยยกลงมาช่วยจากทางข้างเหนือ ก็ยกเข้าตีพม่าทางด้านใต้ กองทัพไทยยิงถูกสมิงอุบากองในทัพตายในที่รบ แล้วยิงเรือสมิงพัตบะ และเรือรบข้าศึกแตกจมอีกหลายลำ กองทัพเรือพม่าก็แตกกระจัดกระจาย เรือข้าศึกแล่นหนีไปบ้าง เอาเรือเกยฝังขึ้นบกหนีไปบ้าง กองทัพไทยจับเป็นได้ประมาณห้าร้อย ทั้งได้เรือและเครื่องสัตตาวุธเป็นอันมาก พญาเทพอรชุน พญาพิชัยสงคราม พญารามคำแหง ได้ทราบความจากคำให้การของพวกเฉลยว่า ยังมีกองทัพพวกข้าศึกยกลงมาทางบกจากเมืองมอตมะ จะมาช่วยเมืองทวายอีกทัพหนึ่ง จึงรีบรวมกองทัพกลับไปแจ้งแก่พญาจักกีที่เมืองทวาย เจ้าพญาจักกีจึงปรึกษากับพญาพระคลัง แบ่งกองทัพบกของเจ้าพญาจักกียกขึ้นไปทางฝั่งตะวันออกกองหนึ่ง แบ่งคนในกองทัพพญาพระคลังยกขึ้นไปทางฝั่งตะวันตกกองหนึ่ง ให้ไปซุ่มอยู่สองฟากทางที่กองทัพพม่าจะยกลงมา ฝ่ายกองทัพพม่าที่ยกลงมาทางบกครั้งนั้น ยังไม่รู้ว่าเมืองทวายเมืองตะนาวศรีเสียให้แก่ไทยแล้ว เจ้าเมืองมะลวนเป็นนายทัพยกลงมาทางฝั่งตะวันออกกองหนึ่ง ตรงมาเถื่อตรงมาทางเมืองกะลิอ๋อง หมายจะเข้าเมืองทวาย ทางตำบลเสือข้าม ซึ่งกองทัพใหญ่ตั้งอยู่ เจ้าเมืองกะลิตองปุกคุมกองทัพมาทางชายฝั่งทะเลข้ามฝั่งตะวันตกกองหนึ่ง มาถึงป่าเหนือบ้านปุ่นพก กองทัพไทยเห็นพม่ายกถล่มเข้ามาในที่ซุ่ม ก็ออกระดมตีทัพสองทัพ ข้าศึกไม่รู้ตัวก็แตกฉานยับเยิน เสียช้างมาผู้คนและเครื่องสาตาวุธแก่ไทยเป็นอันมาก ไทยจับได้ในทัพในกองสิบเอ็ดคน ไพร่พลกว่าสี่ร้อยคน เป็นเซตการรบ ได้เมืองทวายและเมืองตะนาวศรีกลับคืนมาเป็นของไทยดังแต่ก่อน ตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรเสวยราชเมื่อปีขานพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ยังเสด็จประทับอยู่ที่วังจันทร์ต่อมาสองปี จนตีได้เมืองทวายและเมืองตะนาวศรีแล้ว จึงทำพิธีเฉลิมพระราชมณเฑียรเสด็จไปประทับในพระราชวังหลวงเมื่อเดือนสิบปีมะเส็งพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก แล้วโปรดให้กลับตั้งหัวเมืองเหนือ ซึ่งได้ทิ้งให้ร้างอยู่แปดปีขึ้นอย่างเดิม แล้วทรงตั้งข้าราชการที่มีความชอบเป็นเจ้าเมือง คือให้พญาชัยบูรณ์เป็นเจ้าพญาสุรสีเจ้าเมืองพิษณุโลก ให้พญาศรีใส่นรงค์เป็นเจ้าเมืองตะนาวศรี ให้พญาศรีสวราชเป็นเจ้าเมืองสุโขทัย ให้พระองค์ทองราชนิกุลเป็นเจ้าเมืองพิชัย ให้หลวงจ่าเป็นเจ้าเมืองสวรรคโลก ส่วนพวกที่ไปรบพุ่งแก้ตัวจนได้เมืองทวายเมืองตะนาวศรี มีเจ้าพญาจักกีและพญาคางเป็นต้น ก็คงได้รับบำเหน็จตามสมควร แก่ความชอบทั่วกัน
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป